Dark Devil บัตโดโอ้ย
เอ้ย
เหี้ย
ยังอยู่ไหมนะ
โอ้ปลาเฮ้ย
อยู่อยู่อยู่
พายพายต้องพาย
ไม่รู้ลากปลาลากคน
เดี๋ยว
บริษัทเมโทรสิงโตเห่าพระเอกขี่เต่าตกเขาตายภูมิใจเสนอ Nick อาร์มันโด
ครับสวัสดีครับสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านนะครับจะเจอผมที่หนึ่งเทรฟกับน้านิก อาร์มันโด้นะครับวันนี้ก็ยังอยู่ที่เขื่อนกระเสียวอยู่นะครับผมวันนี้ก็ตั้งใจจะมาตีปลาจิบนะครับ เหยื่อวันนี้นะครับก็วันนี้ตั้งใจที่สองอย่างก็คืออมา test ทั้งรอกครับแล้วก็เหยื่อด้วยนะครับสำหรับบัดโด Mark ทู นะครับตัวนี้ นะฮะตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับของบัดโดนะครับตัวนี้ก็โดนกัดมาเยอะแล้วนะครับตัวนี้ นะฮะก็จะเป็นใบซ้อนกันตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตีให้ดูก่อนนะครับใบซ้อนกันนะฮะ เดี๋ยวตีให้ดูก่อนนะครับแล้วดูดูน้ำหนักเสียงมันนะครับ นะครับ เสียงมันก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับก็ ต่างหมายต่างพื้นที่นะครับก็จะใช้จะใช้เหยื่อที่มันไม่เหมือนกันนะครับบางทีเสียงดังเกินไปปลามันก็ไม่ค่อยกินก็มีนะครับเพราะว่า อย่างบัดโดเนี่ยคือเน้นเสียงดังอยู่แล้วเน้นปลาป่าอยู่แล้วนะครับบัดโดตัวตัวล่าสุดนี่นะครับ เนี่ยครับตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นบัดโด Mark ทู นะครับ ก็จะเป็นใบเคาะเช่นเดิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนสีนะครับเบ็ดเป็น สาม โอ นะฮะแล้วก็มีใบซ้อนขึ้นมาอีกใบหนึ่งเดี๋ยวผมจะตีเสียงให้ดูนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงที่ค่อนข้างรุนแรงเล้าๆนะครับสำหรับปลาป่านะครับ ปลาป่าปลาจิบที่ที่ชอบเสียงดังๆนะครับวันนี้รอกที่เอามา test ก็เป็น Dark Devil นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเป็นตัวใหม่ของบริษัท บี พี โอ นะครับตัวนี้รอบ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ คนไหนนะครับที่ชอบการที่รอกจุสายเยอะๆนะครับเป็น spool ค่อนข้างไม่กึ่งไม่ลึกไม่ตื้นจนเกินไปแต่เป็น spool ที่กว้างเวลาเราเวลาวิ่งออกไปจ่ายสายได้ดีมากนะครับตัวนี้นะครับเป็นหน่วงแม่เหล็กเหมือนกันนะครับฟันเฟืองก็เป็นทองเหลืองด้านในตัวนี้จะไปเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไปทั้งรอก Star Deck หนอบแต่งแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับวันนี้นะฮะคันที่ใช้ก็เป็นนี่ครับ Air Gear O Set Mark ทู นะครับเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ว่าปลาจิบเขื่อนกระเสียวเนี่ยนะครับเอางี้ เดี๋ยวผมคุยอย่างนี้ก่อนว่าถ้าใครจะมานะครับติดต่อไต่ไก่ได้เลยนะครับแล้วก็อย่างที่มาเนี่ยช่วงที่ผมมาเนี่ยจะมาแต่ช่วงเช้านะครับเพราะว่าพอสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงไปแล้วเนี่ยช่วงนี้นะครับช่วงที่ผมมาเนี่ยลมมันแรงนะครับ ก็ยังถามว่าตีได้ไหมถามหาตัวได้ครับอยู่ที่ฝีมือเลยนะครับอันนี้คือถามถ้าไต่เขาถามแต่ว่าปลามันเยอะไหมผมว่าปลามันเยอะนะครับปลาเยอะแล้วก็อยู่ที่ฝีมือว่าเราจะตีจิบได้ยังไงแค่ไหนนะครับแล้วก็การวิธีการตีปลาจิบเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมแนะนำเลยนะครับสำหรับน้าๆที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็เราเลือกก่อนนะครับเราเลือกเราเลือกหมายก่อนว่าเฮ้ยหมายเงี้ยจิบแบบไหนจิบยังไงควรจะตียังไงนะครับเพราะฉะนั้นปลาจิบในเขื่อนเนี่ยมันจะมีอยู่จิบประมาณ สองสาม แบบเท่านั้นครับคือจิบโผล่ปากนะครับแล้วก็ถอยหลังลงถ้าอย่างเงี้ยเวลาผมตีผมจะตีผ่านปากไปประมาณสักคืบนึงหรือฝ่ามือนึงนะครับแล้วลากกลับมาถ้าเลื้อยลงเงี้ยโอกาสจะกัดเยอะแล้วก็จะมีจิบแบบนี้แล้วก็เลื้อยข้างนะครับพอจิบขึ้นปุ๊บแล้วก็เห็นหัวเห็นหลังแล้วเลื้อยข้าง สำหรับจังหวะนี้คือเราต้องมองให้เป็นว่าเราต้องตีดักหน้ามัน มันก็จะวิ่งกัดนะครับแล้วก็อีกอย่างพอจิบแล้วพุ่งลงนะครับให้ตีถ้าเป็นผมนะครับในเขื่อนนี้นะครับผมจะตีตรงขอบวงน้ำเลยแล้วก็ลากผ่านนะครับถ้าตัวที่พอมันจิบแล้วมันลงเนี่ยบางทีมันมันแหงนมองดูนะครับก็มีโอกาสกัดนะฮะ การตีปลาจิบนะครับคือเราไม่ควรตีเห็นตัวนู้นตีตัวนี้ตีตัวนู้นตีตัวนี้ตีเพราะว่าปลาเนี่ยมันเป็นปลาที่ค่อนข้างระแวงนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่นานะเคยรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเดินมอเตอร์ไกด์เนี่ยปลาเนี่ยมันจะแตกหมดเลย นะครับปลามันจะแบบขึ้นน้อยมากหรือจะขึ้นอ่าขึ้นแบบ เขาเรียกขึ้นขึ้นโวยวายนะครับขึ้นระแวงแล้วนะครับคือเพราะฉะนั้นเวลามาเนี่ยครับคือต้องเงียบนะครับเงียบที่สุดนะครับแล้วก็เลือกตีเฉพาะ ที่เราคิดว่ามันน่าจะกัดหรือมันน่าจะไล่ นะครับเรามาดูเทคนิคปลาจิบวันนี้ที่ผมจะตีให้ดูแล้วกันนะครับโอเคผมฝากไว้ด้วยครับสำหรับรอก Dark Devil นะครับมาดูว่าพละกำลังของมันแล้วก็การตีของมันจะฉับไวนะครับตีไกลแค่ไหนแล้วแข็งแกร่งแค่ไหนไปดูกันครับฝากไว้ด้วยครับ Dark Devil มันดุกว่ากัน เราไม่เน้นตีตัวตัวตัวไกลเราเน้นตีแถวนี้แหละไงนั่นไง โอ้ยเน้นตีอย่างนี้เน้นตีอย่างนี้อีกแล้วโอ้โห เน้นตีอย่างนี้ วู้ มาแล้วบัตโดโอ้โห ใช้สามโลได้ เอา สามโลได้ สามโลได้ ไงตีไม่ให้ป่าแตกด้วยเป็นไง ป๊าบ โอ้โหสวย แต้มแรกครับ สามโลกว่า คุณน่าจะเกือบถึงสี่แหละผมว่านะ ตีไงก็กินกับบัตโดนะ <laughs> นี่ครับเป็น ตัวนี้นะครับเป็นใบ ใบน้ำนะครับ ใบน้ำ เช้าเช้านี่ โอ้โห พาปลาตื่นหมด อย่างที่บอกนะครับว่า อ่าเดี๋ยวพอ ที่ออกมาสองแบบก็คือเหตุผลเพราะแบบนี้นะครับเพราะว่า บางทีอ่ะเดี๋ยว ความ บางทีปลาจิบอ่ะมันเป็นปลาที่ระแวงพอมันเจออะไรที่มันดังมากๆแล้ว เดี๋ยวมันจะมีผลให้ปลาแตกฝูงนะครับ มันพันเข้าแล้วนะครับในตัวนี้นะ นี่ครับเป็น นี่ครับเห็นไหมฮะ เป็นตัวนี้ตัวนี้ก็สักสักประมาณ สามเดี๋ยวดูกัน สี่โลครับแปดปอนด์ สี่โลได้ตัวนี้สี่โลครับนี่ครับกินตัวนี้เลย บัตโด Mark ทู ครับ Full Option เทียบ
อยู่ส่วนไหนของป้าวะ
ไม่หายเยอะเลยพี่ปลา
ตื้นไหมเนี่ยนี่นี่
อืม อืมเก็บแต่เช้า เก็บแต่เช้าครับอืมสวย บัตโดครับ บอกเลย สวย ครับ เดี๋ยว ผมเดินเข้าไปแล้วกัน ของนิดนึงนะครับ โอ้ไซส์สามโลได้สามสามโลสี่โลได้ โอ้โหหุ้ยสี่โล อ่า นี่ปลาตื่นมึงเนี่ย ไอ้ปลากูตื่นแล้วเนี่ยมึงเนี่ยฮะ อึ๊บโอ้โหมาแล้ว ตามที่สามครับปลาป่ามั่งปลาจิบมั่งตัวนี้ก็สามโลได้ครับตัวนี้ กินใบเคาะนะครับตัวนี้ สามโลได้ครับ สวยครับเช้าเช้า แต้มที่สามแล้วนะ ป่ามั่งจิบมั่งครับก็ เราเล้ากันไปนะครับ ฝากด้วยครับสำหรับบัตโด Mark ทู Full Option เฉียบแน่นอนครับ วันนี้ที่ใช้ เลือกใช้รอกอีกตัวหนึ่งก็เป็น Dark Devil นะครับสามโด พี อี สาม สบายๆครับเหลือๆกำลังเบรกแปดกิโลไม่มีออกครับ control ปลาได้สบายเลยนะครับ จ่ายสายออกไปที่วิ่งได้ไกลมากนะครับจุสายก็ได้เยอะด้วยนะสำหรับ Dark Devil ฝากด้วยครับ บัตโด Mark ทู Full Option เฉียบ
อันนี้ก็เนียน ใกล้ไปไหม
ตรงนี้เลยพี่ไม่เป็นไรหรอกปลามันขึ้นตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ขยับอะไรแรง
เมื่อเช้าไม่ขึ้น
ตีตรงนี้หวังผลพี่ นั่นไงบอกแล้วตีตรงนี้หวังผล หวังผล
ใช่ป่ะ
หวังผล ตีตรงนี้หวังผล สวยอะสามสี่โลพี่
โดดเลย
อืม
ชูดขึ้นมาเลย
โอ้โห ตีตรงนี้หวังผล ว้าว
จะถึงป้าแล้วจะถึงป้าแล้ว
ไม่ยอม ปลาป่าสนุกอย่างนี้ มัน แรงดี เชี่ย สามโลกว่ากับสี่โลแหละตัวเนี้ย กิน บัตโดใบน้ำนะครับตัวนี้ เนี่ยอะไรนะ
เพื่อนมัน
ฮะ
เพื่อนกัน
เออไอ้พวก
นี่ก็โดนหรอกมือ
ใช่ใช่
เต็มกราฟนะครับตัวนี้ gripper ผมอยู่ไหนเอ่ย
นี่นี่
พี่ของ gripper นะ
ป่าวิ่งชนมาเข้า หรือป่าพริกเข้า
หวังผล เอ่อการที่เราอยู่ใกล้ๆกับปลาเนี่ย คือสิ่งสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือจะต้องเงียบนะครับ เงียบที่สุดนะครับแล้วตีให้คมนะครับแล้วเลือกเวลาตีเนี่ยเราเลือกตัวตีนะครับอย่าไปตี ปลาที่มันเป็นอยู่ในเขื่อนเนี่ยอย่าไปตีตัวนู้นขึ้นตีตัวนี้ขึ้นตีบางทีไม่ได้นะเพราะว่าปลามันตื่น ปลาจิบชะโดเนี่ยเป็นปลาที่ระแวงมากๆนะครับผมบอกเลยครับขึ้นตีเฉพาะขึ้นที่บอกว่าเฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งน่าจะแดกตัวเนี้ยมันน่าจะกิน นะครับ นี่ครับตีแบบหวังผลเลยนะครับ อย่าตีสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ตัวนี้ก็ แปดปอนด์สี่โลครับ สวยๆเลยสี่โลครับ ใหญ่อยู่นะตัวนี้กินบัตโดใบน้ำนะครับ สุดยอดครับ นี่ครับ เอาอยู่นะครับสบายๆนะครับเป็นคันไอเกียวเซตมาร์คทูนะครับรอกเนี่ยมาใหม่ๆเลยนะครับสดๆเลยนะครับ พี อี สาม Dark Devil นะครับส่งสายดีมากนะครับผมคิดว่าเป็นคนเป็นเป็นรอกตัวหนึ่งที่ส่งสายดีมากๆนะครับตัวนี้ตีตีไกลนะครับตัวนี้ น้ำหนักก็โอเคอยู่นะครับสาย พี อี เนี่ยใครที่ชอบจุเยอะๆเนี่ยใช้ได้เลยครับ Dark Devil นะครับรอกเจ็ด รอบ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ นี่ครับฝากไว้ด้วยครับ Baddo Mark ทู Full Option เทียบ
อ่าลอดลอดไอ้นี่ไม่ได้ไอ้ไอ้ช่องไส้เรือไอ้ช่องแก้ป่าเนี่ย หนูหัวหัวลอดไม่ได้ติดเนี่ย เออ โอ้โหตัวนี้ใหญ่กว่า
นี่ตัวนู้นใหญ่ตัวนู้น
นั่นไง
โอ้โหนี่ไง
ว่าเลย
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
เกือบเกี่ยวหู
ไม่
ใส่แว่นก่อนวะ
ไม่โดน
โอ้ยใหญ่ที่ไหนเลย
ใหญ่ตัวนู้น
ฮะ เออวัดมาเกือบถึงหูกูนี่ เออเมื่อเช้าไม่มีนี่มันเพิ่งจะมามันมาจากไหนกันไม่รู้เนี่ย
ไอ้เชี่ยลากปลาที่หายเลย
มาพร้อมฝนเลยเนี่ย
โอ้โหหินตามมานี่ไอ้สัตว์
ฝน
ไม่ดุจัดเลยอะ
ยังไม่ได้เข้าไปเลยจะไปไปไม่ถึง
โอ้ยน่าโดนชิบหายสวยไหมเมื่อกี้
เอาไว้ปะ
ไปแล้วมั้ง
ผมมาเจอกันกัดขาดตูมตูมไอ้สัตว์
นอนมากง่วง
นอนเยอะ
มาเจอไม่มีอะไรเลย ผมมาเจอกันกัดขาดตูมตูมกัน
อืม
กูมานั่งรอนะสองวันแล้วเนี่ย
อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มีเหี้ยเลยเออก็มาเจอกันตรงนี้กัดขาดกันตูมตูม
แต่ว่าตรงนี้พี่ยังไม่ได้ตัวใช่ไหม
ยัง นี่ไง นี่ไง ว่าไม่ได้เหรอว่าไม่ได้เหรออืม
พูดไม่ได้เลยนี่หว่า
พูดไม่ได้เลย
ฮะ พูดไม่ได้เลยนี่หว่าขาเนี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไร เอา
ดูถูกเขาไม่ได้เลยคนคนนี้
โอ้
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่เท่าไหร่ โอ้ โอ้
พูดไม่ได้เลยปะ
เรื่องเดียวด้วย บัตโด อ่า ไม่ว่ากัน ใหญ่เท่าไหร่ เย่ ไม่ดำเท่าไหร่ดิ
พูดไม่ได้เลยคนนี้
เออ เขาเจอกันไซส์ขาดขาดขาดกูไม่เจอไซส์ไหนเนี่ยสามโล
ยังไม่ขาดยังไม่ขาด
ยังไม่ขาด โอ้โห มันแหวงมันแหวงเอาคางเอาคางตบ ไม่เข้าเบ้า ไม่เข้าไม่เข้านี่
ไม่เข้าปาก
ไม่เข้าปาก แหวงเอาคางตบต้มเลย
แล้วแม่นซะด้วยนะตบ
จังหวะวิทย์พอดีอะ
อืม เบ็ดก็คมเข้าปึ๊ดเลย
ผมคลิปตัวเบ็ด สามโลได้ครับตัวนี้
ลองขัน
ตัวนี้จะกินบัตโดตัวใบซ้อนนะครับ
ที่
นี่ครับ คันที่เลือกใช้วันนี้ก็เป็น Air Gear Overset นะครับ Mark ทู แล้วก็รอกเป็น Dark Devil นะครับ สายมาโด พี อี สาม ถักแปดนะครับ สุดยอดครับ ฝากไปด้วยครับสำหรับ Dark Devil นะครับ ตีส่งเหยื่อได้ดีมากๆนะครับเพราะหน้าสปูลมันกว้าง ยอด นี่ ยา บัตโด ฟู Mark ทู Full Option เทียบ
ใหญ่
อืม
ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่
ใหญ่
เหลือหมุนเลยวะ อู้อู้
โอ้ใหญ่ตัวนี้ ห้าโลอ่ะ
เหลือหมุนเลยอะ
จับสวยด้วย โอ้โหดึง
ดึงเรือหมุนนะ
ดึงดึงเหลือหมุนได้
ตัวนี้สองเที่ยวเลย โอ้เชี่ย Dark Devil บัตโดโอ้ย
เอ้ย
เหี้ย
ไปไป
ยังอยู่ไหมนะ
เหี้ยโอ้ปลาเอ้ย
อยู่อยู่อยู่
เอ้ย
โอ้ลากลากไม่รู้ลากปลา
พายพายต้องพาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลากคน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ยโอ้ย
เอาก่อนแล้วก่อนแล้วกัน
โอ้โหมันเลอะเลยอะ
ก่อนแล้วก่อนแล้ว
เหยียบแดกน้ำเข้าไปแล้ว เดี๋ยวซ้อนปลาก่อน
ไอ้ตอนอ๋อที่ตอนยังหน้า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้มินซ้อนให้มินซ้อนให้มินซ้อน โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย เดี๋ยว ซ้อนซ้อนปลาดูปลาดูปลา เออ
เอ้ย
เออ โอ้ย โอ้
ขันเบ็ด
ยโอ้ย
เดี๋ยวให้พี่นิกเอาขึ้นเลยให้ให้พี่นิกเปลี่ยนขึ้นเลยไม่เป็นไร
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้
โอ้ใหญ่
ย
โอ้โห
หลักไม่ดี
โอ้ย
เหยียบพลาดหน้าเรือ เชี่ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห เฮ้ยแต่ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวขึ้นเรือก่อนครับแป๊บนึง โอ้ย
ใหญ่
โอ้ย
เข้าเต็มนี่
โอ้ โอ้ หมดงานกู
เรือหมุนเลย
โอ้
หมดแล้ว
ไอ้เหี้ยมาเหยียบพลาดตรงนี้หน่อย
เล้งจัดบอกใหญ่ใหญ่ด้วยเล้งด้วยเรือเบ็ดขึ้นมา
ใหญ่ โอ้โหตรงนี้มีห้าโลสี่โลห้าโลได้ หูใหญ่ เหนื่อย พักก่อน ขอ gripper นะครับ นี่ครับ เมื่อกี้คือจังหวะมันม้วน แล้วผมเหยียบพลาดแล้วเบรกมันไม่ออกครับเบรกมันกำลังมันเยอะเกินนะครับเยอะจัด แล้วมันไม่ออกทีนี้มันพลาดตรงนี้ เลื้อยลงไปผมหัวทิ่มเลย พอดีปลายังอยู่อะ
ไปทั้งปลาทั้งคนนะไปเลย ไปทั้งคู่
โอ้ยตรงนี้ แปดปอนด์เก้าแปดปอนด์ครึ่งครับ ประมาณสี่โลหน่อยๆ กินบัตโดใบซ้อนนะครับ นี่ครับเอาอยู่แน่นอนนะครับสำหรับ รอก แอร์เกียร์ดาร์กไอ้ไม่ใช่แอร์เกียร์ Dark Devil บี พี โอ นะครับ คันก็ overset นะครับ วัดปังแรกนี้แบบสะเทือนเลยนะตัวนี้บัตโดครับฝากไว้ด้วยครับ บัตโด Mark ทู Full Option เชียบ หายใจก่อน ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปเขื่อนกระเสียวนะครับนานาคนไหนที่อยากมาติดต่อไตไก่ ได้เลยนะครับพี่ไก่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์ เก้า สอง
เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ด หนึ่ง สาม
เจ็ดสี่ห้าเจ็ด
เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด นะครับช่วงนี้ก็ลมจะแรงหน่อยนะพี่เนาะเพราะว่าจะมาได้ประมาณช่วงครึ่งวัน
ครับ อ่า
แต่ดูว่าดูเดี๋ยวให้พี่ไก่เช็คอีกทีว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยมันจะลมเบาอ่ะถ้าลมเบาปลาก็กินดีมีตัวอยู่นะครับแต่ครั้นี้คือ ได้ไม่ได้เนี่ยต้องอยู่ที่ฝีมือแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับโอเคครับวันนี้ก็ได้ปลาไปทั้งหมดประมาณหกตัวหรือเจ็ดตัวเนี่ยผมจำไม่ได้ครับผมแล้วจากลากันไปก่อนที่เขื่อนกระเสียวนะครับแล้วเดี๋ยวติดตามกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับไปก่อนครับบ๊ายบายครับ